สวัสดีครับริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้มาที่ บริเวณนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับบ้านเขาสามสิบนะครับผม ก็ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายนะครับภาพบรรยากาศนะครับช่วง บ่ายๆนะครับใกล้จะพลบค่ำนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ ครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำนะครับ นะครับ ก็ เป็นอีกบริเวณฝั่งหนึ่งนะครับก็ รอบที่แล้วนะครับน่าจะคลิปน่าจะนานแล้วนะครับผมก็คือ เคยถ่าย นะครับบรรยากาศ เขื่อนนะครับของอ่างเก็บน้ำบ้านเขาสามสิบ ให้ได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายอีกบริเวณฝั่งหนึ่งนะครับตรงหัวมุมของบริเวณตัวเขื่อนนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ชาวประมงนะครับชาวบ้านนะครับมาหาปลากัน แต่วันนี้รู้สึกว่า จะอยู่ในช่วงห้ามจับสัตว์น้ำนะครับเป็นช่วงฤดูวางไข่นะครับก็ก็เลยยังไม่มีนะครับชาวบ้านนะครับมาหาปลานะครับ ครับผมตัวนี้ก็ถ่าย บรรยากาศนะครับให้ดูรอบๆนะครับ นะครับด้านนู้นก็จะเป็นบริเวณเขาสามสิบนะครับผมตรงนี้จะเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำ นะครับ ครับผมก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับ นะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับจะอยู่เป็นอ่าอีกบริเวณฝั่งหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับของเขื่อนนะครับ ของตัวเขื่อนนะครับผมของอ่างเก็บน้ำบ้านเขาสามสิบนะครับ ก็ หลายท่านนะครับเวลามาที่อ่างเก็บน้ำนะครับเวลา เพื่อนๆมากันเขาก็จะไปกางเต็นท์อยู่บริเวณฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นู่นนะไปไกลนู่นนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นอ่า บริเวณหน้าเขื่อนนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นบริเวณฝั่งนู้นนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นทางบริเวณน้ำไหลออกนะครับของ อ่างเก็บน้ำนะครับ บ้านเขาสามสิบนะครับผมนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอบ่อยนะครับวันนี้ มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้นะครับก็เลยมาถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็ยังไงสำหรับช่องริมรางของเรานะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ ยังทำคลิปเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับก็อย่าลืม เอฟ ซี นะครับกดเป็นอ่าเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อในการทำวิดีโอคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโขดหิน นะครับเป็นบริเวณโขดหินนะครับ ก็ ก็จะเป็นน่าจะเป็นทางส่งน้ำนะครับ น่าจะเป็นช่วงอ่าทางส่งน้ำนะครับ ให้ เวลาปล่อยน้ำให้เกษตรกรนะครับ ไปปลูกเพาะปลูกกัน ก็จะเป็นบริเวณด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโขดหินนะครับ ก็ ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่เวลาเวลาน้ำหลากนะครับ เวลาปล่อยน้ำอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับก็จะนี่จะเป็นบริเวณสันเขื่อนอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็ นะครับ มาถ่ายทำให้ดูกันนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะพยายามนะครับทำคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ นะครับ ก็จะหาเวลาสัก สักหน่อยนึงนะ <laughs> นะครับ ในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ช่วงนี้ก็ อืมไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่นะครับ ผมนะครับ ก็จะเป็นบริเวณสันเขื่อนนะผมจะพยายาม แพนกล้องให้ดูนะครับนี่ครับจะเป็นบริเวณนะครับ ของอ่างเก็บน้ำบ้านเขาสามสิบนะครับ ผมก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ โอเคครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับ เรายังอยู่กันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ต้องแค่นี้ก่อนเนาะนะครับ ก็ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำนะครับนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ที่เคยติดตามในคลิปก่อนที่ถ่ายทำอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่นี่นะครับ ก็หวังว่าจะเข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ โอเคครับผมงั้นผมต้อง ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ